ไม่รู้
ไม่ทราบค่ะ
ถ้าถ้าถ้าให้ปู่ซื้อของเล่นให้หนูแล้วหนูไม่เอาเราปู่
อันที่หนูชอบหนูจะไม่หนูจะเล่น
อะไรหนูชอบอะไรหนูบอกปู่สิ
หนูชอบอะไรบ้างคะ
เพชร
เพชรชอบเพชร
ฮะ ชอบเพชรเหรอ
อืมเล่นทุกวัน
เขาไปซื้อกับคุณแม่เขาที่ ดี ไอ วาย
อ๋อ
เนี่ยเก็บสะสม
เหรอกระดาษห่อ
เหรอคะ
จะจะทิ้ง
ของขวัญมีไหมคะที่ ดี ไอ วาย
มีเยอะมา
วันนี้วัน
เหรอคะ
ก
วันวันนี้วันวันที่เก้า
ใกล้ๆบ้านหนู
วันที่สิบพฤศจิกายนหนูอายุเท่าไหร่อะเนี่ยกี่ขวบลูก
วันนี้วันที่สิบ
หกขวบเลขที่สามสาม
หนูอายุหกขวบเหรอแล้วนี่นี่หนูไปเรียนโรงเรียนมาแต่วันนี้เรียนวิชาอะไรมั้งลูกที่ชอบที่สุด
ที่ชอบ เอ่อ จริยศึกษากับคำสอนค่ะ
โอ้ยหนูเป็นเด็กดีนะชอบจริยศึกษาเหรอแล้วเขาสอนครูสอนว่าไงบ้างที่หนูชอบอ่ะ
หนูเป็นเด็กพุทธ
อ๋อเด็กพุทธแล้วแล้วแล้วเขาครูก็สอนอะไรบ้างลูก
เอ่อครู เอ่อ